นี่นะคะเราจะมาสอน
เปลี่ยนสีไฟแจ็คแพ็ค
เปลี่ยนสีไฟแจ็คแพ็คค่ะ
อันดับแรกนะคะ ให้เรากดไปที่เมนูค่ะ กดชาระ edit item edit นะคะ กด item นะคะ กด prop ค่ะ จะเร็วไปขนาดไหนเนี่ยแล้วก็กดเฟอร์นิเจอร์นะคะเฟอร์นิเจอร์นะคะ แล้วก็กด ซับเบทอนซาบูตอนนะคะ สองอัน ก็นั่งนะคะ ให้เรากดไปที่อันแรกเลยค่ะ ตรงนี้ อืม แล้วก็เลือกข้างล่างค่ะ ข้างล่างค่ะ แล้วก็กด color ค่ะ color ค่ะ ไม่ใช่อันนั้นค่ะ color color ตรงนี้โว้ย ที่มันเปลี่ยนสีอะ color ค่ะ กดอันเนี้ย อันนี้นะคะ กดสีอะไรก็ได้ตามใจชอบค่ะ <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเราก็ลุกขึ้นได้เลย พี่จะเอาเสียงเหมือนพี่เหรอ
ติดมันก็ได้
นั่งใหม่
โอ๊ยติด
ออกก่อน ออก ออกให้หมด ออกให้หมด เอ้ย สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย